พฤษภช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบปิดปะปิดบล็อกกั้นตัวเองจากความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาเลย แล้วช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรไม่ได้เช็คเรตติ้งที่ไหนไม่ได้โปรยเสน่ห์ให้ใครแต่ทำไมเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ขนาดนี้ เป็นคน introvert ด้วยอยู่ในถ้ำด้วยนะคะ ลักษณะนะลักษณะเหมือนคนอยู่ถ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าไม่ชอบการเจอใครในสังคมภายนอก ถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่อยากจะเจอ ไม่อยากจะคุยคุยน้อยพูดน้อยไม่พูดเยอะ แต่ถ้าทำอะไรก็คือลงมือทำมากกว่าพูดพฤษภเป็นคนแบบไม่ชอบอวดอะไรอะเป็นคนที่แบบมีอะไรก็เก็บเอาไว้ คือไม่ว่าตัวเองจะมีข้อดีอะไรหรือมีศักยภาพอะไรนะคะ เราก็จะแสดงโชว์ผลงานของเราอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆอะอย่างเงี้ยแหละพฤษภถึงมีคนขโมยผลงานคุณไปเคลมได้ง่าย ๆ เลยนะเนี่ย บางทีไอเดียความคิดมันเกิดจากคุณแต่คนอื่นเอาไปเคลมว่าเป็นของเขา แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจด้วยนะ เหมือนแบบตั้งมันเถอะ ปล่อยไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะปิดตัวเองมากๆเลย น่าจะมีบุคคลหนึ่งที่ชอบคุณ หรืออาจจะเป็นหลาย ๆ คนที่เข้ามาชอบคุณ เอาแบบจุดเด่นเลยนะ จุดเด่นในไพ่ที่เปิดมาเนี่ย คุณอาจจะมีความสงสัยหรือมีความแคลงใจ หรือคุณรู้นะว่าเขาคนนี้ชอบคุณแต่